สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการตัดเย็บกางเกงเอวยืดตัวหลวมเป้าหย่อนใส่สบายๆค่ะ เพื่อนๆจะตัดไว้ใส่เป็นกางเกงนอน กางเกงใส่เล่นหรือว่ากางเกงไปเที่ยวก็ได้นะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะทางช่องของเราเนี่ยก็มีคลิปวิธีการตัดเย็บกางเกงเอวยืดมาแล้วประมาณ 2 คลิปค่ะ ซึ่ง 2 คลิปนั้นนะคะ ก็จะเป็นการวาดแพทเทิร์นลงบนกระดาษ แล้วนำไปกลิ้งรอย แล้วค่อยนำมาตัดเย็บเป็นกางเกงแบบนี้ค่ะ แต่คลิปนี้ก็จะมีความง่ายมากขึ้นค่ะ เพราะว่านุ้ยจะพาเพื่อนๆวาดแพทเทิร์นลงบนผ้าโดยตรงเลยค่ะ และในคลิปนี้นุ้ยก็จะใช้เป็นผ้าถุงในการตัดเย็บนะคะ ซึ่งผ้าถุง1ผืนเนี่ยจะสามารถตัดเย็บกางเกงขาสั้นออกมาเป็น 2 ตัวแบบนี้ค่ะสำหรับขนาดรอบสะโพกเมื่อตัดออกมาเป็นกางเกงสำเร็จ รอบสะโพกกว้างที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 49-50 นิ้ว ส่วนความยาวกางเกงจะอยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่รู้สึกว่า อุ๊ย กางเกงเอวยางยืด สะโพก 49-50 นิ้วเนี่ย ขนาดจะใหญ่ไปหรือเปล่า ขากางเกงจะบานไปไหม ในคลิปนี้เดี๋ยวนุ้ยจะมีวิธีการลดขนาดมาบอกเพื่อนๆด้วยค่ะ อย่างเช่นกางเกงที่นุ้ยใส่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นสะโพก 40 นิ้วค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่จะใช้ผ้าชนิดอื่นๆในการตัดเย็บ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Hansa Craft ค่ะ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ นุ้ยจะใช้เป็นผ้าถุง1ผืนนะคะ หรือเพื่อนๆที่ไม่ใช้ผ้าถุงก็สามารถใช้เป็นผ้าชนิดอื่นก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ต่อไปยางยืดขนาดกว้าง1นิ้ว ด้าย กรรไกร ไม้บรรทัด เข็มหมุด ชอล์กเขียนผ้า และเข็มกลัดค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาดูขนาดผ้าถุงกันค่ะ ขนาดผ้าถุงทั่วไปจะมีขนาดกว้างประมาณ 180-190 เซน เวลาที่พับทบครึ่งก็จะเหลือความกว้างประมาณ 90-95 เซนค่ะ ส่วนความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 112 เซนนะคะเพื่อนๆ จากนั้นกลับผ้าด้านผิดออกมาด้านนอกนะคะ ต่อไปให้พับผ้าด้านบนและด้านล่างทบครึ่งนะคะ เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดแบ่งครึ่งค่ะ ก็จะได้ผ้าขนาดเท่ากัน 2 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ตัดผ้าแบ่งครึ่งเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูความกว้างผ้ากันค่ะ ซึ่งความกว้างผ้าจะมีผลกับขนาดรอบสะโพกกางเกงของเราค่ะ ผ้าถุงของเราจะประกบด้านถูกเข้าด้วยกัน และตะเข็บด้านข้างผ้าถุงให้เลื่อนมาไว้ด้านข้างแบบนี้ค่ะ และในคลิปนี้นุ้ยจะพาเพื่อนๆตัดเย็บกางเกงโดยใช้หลักเซนติเมตรนะคะ แต่เพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะ ขนาดสะโพกที่จะบอกเนี่ยเดี๋ยวนุ้ยจะบอกเป็นหลักนิ้วค่ะ ถ้าเราใช้ความกว้างผ้าหมดทั้งชิ้น กางเกงขาสั้นของเราจะมีรอบสะโพกประมาณ 49-50 นิ้ว หรือประมาณ 127 เซนค่ะ ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลดขนาดความกว้างกางเกงลงอีกนะคะ เราก็จะต้องตัดผ้าออกอีกค่ะ สำหรับวิธีการลดขนาดรอบสะโพกมีดังนี้ค่ะ รอบสะโพก 48 นิ้ว ให้ตัดผ้าเหลือความกว้าง 86 เซนค่ะ รอบสะโพก 46 นิ้ว ให้ตัดผ้าเหลือความกว้าง 84 เซนค่ะ รอบสะโพก 44 นิ้ว ให้ตัดผ้าเหลือความกว้าง 81 เซนค่ะ รอบสะโพก 42 นิ้ว ให้ตัดผ้าเหลือความกว้าง 78 เซน รอบสะโพก 40 นิ้ว ให้ตัดผ้าเหลือความกว้าง 76 เซนค่ะ ขนาดความกว้างของผ้าที่นุ้ยบอกเพื่อนๆจะเป็นขนาดแบบคร่าวๆนะคะ พอเราตัดออกมาเป็นกางเกงก็อาจจะมียืดหยุ่นบวกลบจากนี้เล็กน้อยค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่จะไม่ใช้ผ้าถุงก็ให้ตัดผ้าเป็น2ชิ้น และนำผ้าทั้ง2ชิ้นประกบด้านถูกเข้าด้วยกันค่ะ ขอย้ำเพื่อนๆนะคะว่าให้ประกบด้านถูกเข้าด้วยกันเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นกางเกงของเราจะไม่สามารถเย็บได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยนะคะว่าลายผ้าของเราเนี่ยหันหัวไปด้านเดียวกันหรือเปล่านะคะ สำหรับความกว้างผ้าก็ใช้วิธีการวัดขนาดเหมือนกันกับผ้าถุงเลยค่ะ เช่นถ้าเพื่อนๆจะตัดกางเกงรอบสะโพก 40 นิ้ว ก็ให้ตัดผ้าความกว้าง 76 เซนเป็นต้นค่ะ ส่วนความยาวผ้าถ้าจะใช้เท่ากันกับผ้าถุง ก็ให้ตัดยาวประมาณ 56 เซนค่ะ ในส่วนของความยาวกางเกงเนี่ยนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มลดได้ตามความชอบเลยค่ะ เตรียมผ้าเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะวาดแพทเทิร์นลงบนผ้ากันเลยค่ะ วัดจากริมผ้าด้านขวาเข้ามา 8 เซน วัดแล้วขีดเส้นตั้งฉากจากริมผ้าด้านบนลงมาด้านล่างเลยค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นกลางหน้าค่ะ จากนั้นวัดจากริมผ้าด้านซ้ายเข้ามา 14 เซนค่ะ ขีดเส้นตั้งฉากจากริมผ้าด้านบนลงมาบรรจบด้านล่างนะคะ เส้นที่เราขีดไว้ก็จะเป็นเส้นกลางหลังค่ะ ต่อไปวัดจากริมผ้าด้านบนลงมา 40 เซนและขีดเส้นไว้ค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นเป้าของเรานะคะ จากนั้นเราจะมาทำเป้ายื่นหน้ากันค่ะ จากจุดนี้ซึ่งก็คือจุดตัดของเส้นกลางหน้าและเส้นเป้า ให้วัดเฉียง 45 องศาขึ้นมา 2.5 เซนค่ะ และให้วัดจากเส้นเป้าขึ้นมาด้านบน 10 เซนนะคะ จุดที่เราวัด 10 เซนนี้ระยะก็จะอยู่ประมาณเส้นสะโพกล่างของเรานั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ริมผ้าด้านบน ซึ่งจุดนี้จะเป็นเอวกางเกงของเรานั่นเองค่ะ ให้เพื่อนๆวัดจากเส้นกลางหน้าเข้ามา 1 เซนนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นจากจุด 1 เซนลงมาบรรจบกับจุดนี้ ซึ่งก็คือจุดที่เราวัดขึ้นมา 10 เซนนั่นเองนะคะ เพื่อนๆให้ขีดลงมาบรรจบเลยค่ะ และวาดเส้นต่อให้โค้งไปบรรจบกับจุด 2.5 เซนและบรรจบกับปลายผ้าด้านขวาค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีไม้บรรทัดนกแก้วก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วมาทำด้านหลังกันต่อนะคะ ให้วัดจากจุดนี้ซึ่งก็คือจุดตัดระหว่างเส้นกลางหลังและเส้นเป้า เฉียงเป็นมุม 45 องศาขึ้นไป 4 เซนค่ะ และวัดจากเส้นเป้าขึ้นมา 10 เซนเหมือนกันกับชิ้นหน้าค่ะ จุดนี้ระยะก็จะอยู่ประมาณสะโพกล่างของเราค่ะ มาดูกันต่อที่ริมผ้าด้านบน ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นเอวกางเกงของเราค่ะ ให้วัดจากเส้นกลางหลังเข้ามา 2.5 เซนนะคะ ขีดเส้นจากจุด 2.5 เซนมาบรรจบกับจุดที่เราวัดขึ้นมา 10 เซนจุดนี้ และวาดเส้นโค้งเชื่อมต่อไปบรรจบกับจุด 4 เซนและโค้งต่อไปริมผ้าด้านซ้ายค่ะ เราก็จะได้เป้ายื่นหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของปลายขากางเกงเราจะเก็บเข้าเพื่อไม่ให้ปลายขาบานจนเกินไปนะคะ ให้วัดจากปลายขากางเกงขึ้นมา3เส้นและขีดเส้นไว้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้ววัดจากริมผ้าด้านข้างเข้ามา3เส้น ถ้าเพื่อนๆอยากให้ปลายขากางเกงของเราบานน้อยกว่านี้ ก็ให้วัดเข้าอีกค่ะ ลากเส้นจากเป้ายื่นลงมาบรรจบเลยค่ะ ในส่วนของริมปลายขาเราจะต้องตีเส้นให้หักออก ให้มีองศาเท่ากันกับผ้าในส่วนนี้ เพื่อที่เวลาเราพับเย็บริม ผ้าปลายขาจะได้แนบสนิทกันพอดี ผ้าจะได้ไม่รั้งค่ะ มาทำปลายขากางเกงด้านหลังกันต่อเลยค่ะ วัดจากริมผ้าด้านล่างขึ้นมา3เส้น ขีดเส้นไว้นะคะ ส่วนการเก็บปลายขาด้านหน้าวัดเข้ามาเท่าไหร่ ด้านหลังก็ให้วัดเข้ามาเท่ากันค่ะ กางเกงของนุ้ยด้านหน้าวัดเข้า3เส้น ด้านหลังก็วัดเข้า3เส้นเหมือนกันค่ะ ลากเส้นจากเป้ายื่นหลังลงมาบรรจบเลยค่ะ ด้านล่างก็ให้ตีเส้นเฉียงออกเหมือนตอนที่ทำด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วมาดูที่เอวกันต่อค่ะ เส้นกลางหน้าให้วัดจากริมผ้าด้านบนลงมา3เส้น ลากเส้นจากเส้นกลางหลังมาเชื่อมกับจุดที่เราวัดลง3เส้นของชิ้นหน้าค่ะ การวาดแพทเทิร์นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยเส้นแพทเทิร์นได้เลยค่ะ ตัดตามรอยแพทเทิร์นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปใช้เข็มหมุดกระดาษริมผ้าทั้งสองข้างไว้ค่ะ นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามา 1.5 เซนค่ะ เย็บเสร็จแล้ว เพื่อนๆที่มีจักรโพ้งสามารถนำไปโพ้งริมหรือเย็บตะเข็บซิกแซกได้เลยค่ะ ในคลิปนี้นุ้ยจะไม่โพ้งริมนะคะ นุ้ยจะใช้วิธีการพับเย็บเก็บริมแบบง่ายๆ ซึ่งจะทำให้ชิ้นงานของเราออกมาเรียบร้อยด้วยค่ะ จัดผ้าให้เรียบและพับริมผ้าเป็น2ทบแบบนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ ให้ทำเหมือนกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ แต่ในส่วนของด้านหลังจะมีข้อแตกต่างคือ เราจะพับผ้าไปด้านตรงข้ามกับด้านหน้านะคะ ตัวอย่างเช่น กางเกงของนุ้ยนะคะ ตอนที่ทำด้านหน้านุ้ยพับตะเข็บไปฝั่งขวานะคะ ดังนั้นตอนที่ทำด้านหลังนุ้ยก็จะพับตะเข็บไปฝั่งซ้ายค่ะ นำไปเย็บนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บขากางเกงค่ะ จับให้ตะเข็บเป้ากางเกงของด้านหน้าและด้านหลังตรงกัน กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนำไปเย็บค่ะ เย็บเสร็จแล้วเพื่อนๆที่มีจักรโค้งก็ให้โค้งริมหรือเย็บตะเข็บซิกแซกได้เลยค่ะ ส่วนนุ้ยจะใช้วิธีการพับเย็บริมเหมือนเดิมเลยนะคะ นำไปเย็บนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บริมปลายขากางเกงกันค่ะ วัดจากริมผ้าด้านล่างขึ้นมา3เซนและขีดเส้นไว้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ จากนั้นพับริมผ้าไปบรรจบกับรอยเส้นที่เราวัด3เส้นและพับต่ออีก1ทบ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ให้ทำรอบขากางเกงเลยนะคะ นำไปเย็บค่ะ เย็บปลายขากางเกงเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเย็บเอวกันต่อเลยค่ะ วัดจากริมผ้าด้านบนลงมา1เซน และวัดต่อลงมาอีก 6.5 เซน ขีดเส้นไว้นะคะ วัดเหมือนกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ วัดผ้าเรียบร้อยแล้วให้พับผ้าลงมาตามรอยเส้น1เซน และพับทบที่2ให้มาบรรจบกับรอยเส้น 6.5 เซนค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ จากนั้นนำไปเย็บรอบเอวกางเกง และให้เว้นช่องในส่วนนี้ไว้ประมาณ4เซนสำหรับไว้สอดยางยืดนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเราจะใส่ยางยืดกันค่ะ สำหรับความยาวของยางยืด ให้นำรอบเอวของเราลบ10เซนหรือ4นิ้วนะคะ ตัวอย่างเช่นรอบเอวของนุ้ยคือ70เซน นำไปลบ10ดังนั้นนุ้ยจะต้องตัดยางยืดยาว60เซนเป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเรามาร้อยยางยืดกันเลยนะคะ นำเข็มกลัดกลัดติดกับยางยืดและร้อยเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ ร้อยยางจนทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้แล้ว ต่อไปให้จับปลายยางยืดวางซ้อนให้เหลื่อมกันประมาณ1เซนและกลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ นำไปเย็บนะคะ เย็บเสร็จแล้วให้ใส่ยางกลับเข้าไปด้านในและเย็บปิดช่องใส่ยางนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วให้เกลี่ยผ้าให้ย่นกระจายสม่ำเสมอรอบทั้งตัวค่ะ ต่อไปให้กลัดเข็มหมุด 4 จุดบริเวณกลางหน้ากลางหลังและด้านข้างทั้งสองด้านค่ะ เราจะนำไปเย็บลงบนยางยืดเพิ่มเป็น2เส้น เพื่อไม่ให้ยางพลิกและเพื่อความสวยงามด้วยค่ะ สำหรับวิธีการเย็บเราจะเย็บทีละส่วนระหว่างเข็มหมุดแต่ละตัวค่ะ ตอนที่เดินเข็มให้เพื่อนๆดึงยางให้ยืดตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าไม่ยืดขณะเย็บเข็มจะย้ำอยู่ที่เดิมค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมานะคะ กางเกงขาสั้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ